สิริทิติพจิเตโชชยสิทธิมาอิจิมหาคุโนปติมิปุญญติการัสสะสัมพันตรายานิวารณาส สิริทัสสะสัมภาวะโตภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันติงสมาหาปะ ปุริสาลักขานานุภาเวนะ ตัสสิยานุพันชนัญชนานุภาเวนะ จุตารัสสะมะตะมังคลานุภาเวนะฉัพพนรังสียานุภาเวนะเกตุมานานุภาเวนะ ทัสสะปารามิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตา นุภาเวนะทัสสะปรามัตถปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตเตชานุภาเวนะอินทานุภาเวนะพลานุภาเวนะเจยธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสาธัมมคณาธัมมขันธานานุภาเวนะนวโลกุตตระธัมมานุภาเวนะปัจจังคิกะมังคะมังคานุภาเวนะ ทัสสมาปันติยานุภาเวนะชะละปัญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภลายานานุภาเวนะสัพพันตุยุตาญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนันตยสรณานุภาเวนะตุยหัมสัพพะโลคะ โสกุปันทวาทุกขโทมะนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกัปปะตุยหัง สมิชันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุสัตตวัสสาชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสะ ปันพะตะวานาภูภูมหังภูมิกังคามหาสมุทาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุ ภวันตุสัพพะมัคคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติวันตุเตภวันตุสัพพะมัคคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติวันตุเตภวันตุสัพพะมัคคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตนัก นักขัตตยขาภูตนังปาปักขหานิวารณาปริตสานุภาเวนะอัตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยขาภูนังปาปักขหานิวารณาปริตสานุภาเวนะ ทวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยขาภูตนังปาปักขหานิวารณาปริตสานุภาเวนะอัตวาเตสังอุปัฏฐเว อติตังนาวาคเมยะนะปะติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่สิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะตะทีตัมปะหิปะหีนันตังปัปปันไตจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัต ถะปัฏฐาวิปัสสติอสังหิรังอสังคุม ปังตังวิทาวาตุรูหเยว่าคนใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมใดๆบุคคลนั้นพึงพึงเจริญธรรมอันเนืองให้ปรุโปร่งเถิด อัญเชวะกิจจะ จิจจะมาตัมปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียแต่วันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายวันพรุ่งนะหิโนสังฆลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีเหตุย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาวิหาริมาตาปิง อโหรันตมาตันทิตังตังเวภัทเทกะระโตติสัตโตอาจิก คเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นว่านั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการนี้แล ชราธัมโมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงความเจ็บไข้ไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงความตายไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนามนาเปหินาวาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นในต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักและของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมัสโกหิกัมมทายโยกัมมโยนีกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัญญาณังวาปะปะกังวาตัสสาทายโทภวิสามิเราจะทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้ผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมหิพิหังปัจจะเวคิตปังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้เพื่อเถิด เอวังเมสุตังเอกังสัมปยังภควาสาวัตถิยังวิระหติเชตวเนเชตวเนอนาถาอนาถปิณฑิกัสสะอระเมตัตละโขภควาภิกขุอามันเตสีภิกขเวติภิกขโวติพยัญพทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ เมเมตายะ ภิกขเวเจเจโตวิมุตติยาอาเสวิตยาภาวิตยาพหุลีกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสะ สุสะมรัฏฐายะเอกทัสสานิสังสาปนิกังขาอัตเมเอกทัสสาสุขังสุปฏิสุขังปะ อภิพุชตินาปปะกังสุปินังปัสสติมนุสานังปิโยโหติอมานุสานังปิโยโหติเทวตารักขันติ นาสะอคิวาวิสังวาสัทถังวาปมาติตุวังถังติตังสมาธิยาติมุขวันโนวิปัสสีตาติอสังคุโล กาลังกโรติอุตริงปาปปติวิชันชโนพรหมาโลกุโลกุปโคโหติเมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตยาตายะภาวิตายะพหุลีกตายะอาจานิกตายะวัตถุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมรัฏฐายะอิเมเอกทะเอกทะสานิสังสาปฏิกังขา อัตถิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากรณีอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากรณีโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากรณีทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัจจ ปัญจหากรณีอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากรณีโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสสหากรณีทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิปัจจปัจจหากรณีอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาอปัจจยาอนิคาสุขียตนังวิหารันตุสัพเพปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตนังวิหารันตุสัพเพภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตนังวิหารันตุสัพเพปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตนังวิหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตนังวิหารันตุอิเมหิปัญจกหากริอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกัตตะเมหิสัตตาหากริโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตนังวิหารันตุสัพเพปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตมหารันตุสัพเพอริยาอเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตมหารันตุสัพเพอนัริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตมหารันตุสัพเพเทวาอเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตมหารันตุสัพเพมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตมหารันตุสัพเพวินิปริกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตมหารันตุ อิเมหิสัตตะสัตตหากาลิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิทัสสะหากริหิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุตติสัพเพปุรันติมายทิสายสัตตาเวลาพยปัชชานิคาสุขีตนังหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายสัตตาเวลาพยปัชชานิคาสุขีตนังหารันตุสัพเพอุตตรยทิสายสัตตาเวลาพยปัชชานิคาสุขีตนังหารันตุสัพเพทักขิยทิสายสัตตาเวลาพยปัชชานิคาสุขีตนังหารันตุสัพเพปุรันติมายะอนุทิสายสัตตาเวลาพยปัชชานิคาสุขีตนังหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายสัตตาเวลาพยปัชชานิคาสุขีตนังหารันตุสัพเพอุตตรยะอนุทิสายสัตตาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุสัพเพทักขิยะอนุทิสายสัตตาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุสัพเพเหติมยทิสายสัตตาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายสัตตาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุสัพเพปุรันติมายทิสายปานาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุสัพเพปัจฉิมยทิสายปานาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุสัพเพอุตตรยทิสายปานาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุสัพเพทักขิยทิสายปานาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุสัพเพปุรันติมยอนุทิสายปานาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุสัพเพปัจฉิมยอนุทิสายปานาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุสัพเพอุตตรยอนุทิสายปานาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุสัพเพทักขิยอนุทิสายปานาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุสัพเพเหติมายทิสายปานาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายปานาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุสัพเพปุรันติมายทิสายภูตาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายภูตาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุสัพเพอุตตรยทิสายภูตาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุสัพเพทักขิยทิสายภูตาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุสัพเพปุรันติมยอนุทิสายภูตาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุสัพเพปัจฉิมยอนุทิสายภูตาเวลาพยปัชชานิคาสุขีอัตตมหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายภูตาเวลาพยชานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพทักขินยะอนุทิสายภูตาเวลาพยชานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพเหถิมยทิสายภูตาเวลาพยชานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพอุปริมายทิสายภูตาเวลาพยชานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพปุรันติมยทิสายปุคลาเวลาพยชานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพปัจฉิมยทิสายปุคลาเวลาพยชานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพอุตตรยทิสายปุคลาเวลาพชานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพทักขินยทิสายปุคลาเวลาพยชานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพปุรันติมยะอนุทิสายปุคลาอเวลาพยปชานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายปุคลาอเวลาพยปชานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพอุตตรยะอนุทิสายปุคลาอเวลาพยปชานิคาสุขีอัตหันตุสัพเพทักขินยะอนุทิสายปุคลาพยปชานิคา สุขีอัตนังวหารตุสัพเพเหถิมยทิสายปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพเพอุปริมายทิสายปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพเพปุรันติมยทิสายอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพเพปัจฉิมยทิสายอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพเพอุตตรยทิสายอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพเพทักขินยทิสายอัตตภาวะปริยาปนาเวลา พยาปชานิคาสุขีอนังหารตุสัพเพปุรันติมยะอนุทิสยอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพเพปัจฉิมยะอนุทิสยอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพเพอุตตรยะอนุทิสยอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพเพทักขินยะอนุทิสยะ อัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพเพเหถิมยทิสยอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพเพอุปริมายทิสายอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพพาปุรันติมยทิสายอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพพาปัจฉิมยทิสายอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพพาอุตตรายทิสายอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพพาทักขินยทิสายอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพพาปุรันติมยะอนุทิสายอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพพาปัจฉิมยะอนุทิสยอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพพาอุตตรายะอนุทิสยอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพพาทักขินยะอนุทิสยอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพพาเหถิมยทิสยอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังหารตุสัพพาอุปอุปริมายทิสยอิทิโยเวลาพยาปชานิคา สุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรันติมายะทิสายปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยทิสายปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรยทิสายปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินยทิสายปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรันติมยะอนุทิสายปุริสาเวลาพยาชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตตรยะอนุทิสายปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินยะอนุทิสายปุริสาเวลาพยาปชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหถิมยทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรันถิมยทิสายะอริยาเวลาพยาชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยทิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรยทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินยทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรันถิมยะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรยะอนุทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินยะอนุทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหถิมยทิสายะอริยาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรันถิมยทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชา อานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชา นิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรยทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินยทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรันถิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรยะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินยะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหถิมยะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายะอนาริยาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรันถิมยะทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรยทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินยทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรันถิมยะอนุทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรยะอนุทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินยะอนุทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหถิมยะทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรันถิมายะทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตริอุตตรยทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปชา อานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินยทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรันถิมยะอนุทิสายะมนุสสาเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะ อนุทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะมนุ อนุทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพเหถิมยทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุรันถิมยทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมยทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุรันถิมยะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะมนุอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพเหถิมยทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ อิมิหิทัสสะกะเรทิสาพลนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปิหปิละนังวัจเจตวะอปิละนายะอุปคานังวัจเจตวะอนุปาเคนชาเตนะสัตตปังวัจเจตวะอสัตตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวะอปริยาเทนะวิเหสังวัจเจตวะอวิเหสายะสัพเพสัตตาอะเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุขิโนสุขตุสุ สุขิตตาโหตุมาทุขิตตาติอิมิหิ อัฏฐากาลิสัพพาสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเอตะ เอตยติติเจโตสัพพยาปปริ ยุทาเนหิ มุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธัมมวิหารภาวนานิติ ทุกขปทุกขปตตาจะนิทุกขาภยปตตาจะนิพายะโสกปตตาจะนิโสภาโหตุสัพเพปิปานิโนเอเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพทังปุญญสัพพทังสัพเพเทวานุมนุโมทันตุสัพพสัพพสิ สัพปติสิทธิยาทานังทนันตุสัทยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขจันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาปนปตตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหันตจะเจชนะละขันปัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปนปตตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหันตเจชนะละขันปัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปนปตตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหันตเจนะละขันปัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปนปตตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหันตเจชนะละขันปัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปนปตตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหันตเจนะละขันปัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปนปตตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหันตเจนะละขันปัทมิสัพพโสสัพเพพุทธาปนปตตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหันตเจนะละขันปัทมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถานี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลปฏิจจายเศรษฐีและเศรษฐีร้อยหกแปด วัตถุมงคลทั้งปวงที่สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ